สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชนนะคะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ แปดนาฬิกาและ สิบแปดนาฬิกาหลังเคารพธงชาติค่ะ คุณผู้ชมติดตามย้อนหลังได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที วี ไฟว์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ เริ่มต้นกันที่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนะคะ ได้จัดกิจกรรมบ้านวัดประสานใจต้านภัยโควิด สิบเก้า เพื่อเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และพระบรมวงศานุวงศ์ พลเอกณัฐอินทรเจริญปลัดกระทรวงกลาโหมนำกำลังพลร่วมกิจกรรมบ้านวัดประสานใจต้านภัยโควิด สิบเก้า เพื่อเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และพระบรมวงศานุวงศ์ที่วัดชิโนรสารามวรวิหารเขตบางกอกน้อยพร้อมกันนี้ยังได้ออกแจกจ่ายเครื่องอุปโภคบริโภค อาทิข้าวสาร บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ปลากระป๋อง น้ำมันพืช นมถั่วเหลืองและไข่ไก่ มอบให้กับประชาชนในชุมชนวัดครุฑจำนวน ห้าร้อยสี่สิบ ครัวเรือน อีกทั้งได้มีกิจกรรมทำความสะอาดด้วยการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโรค บริเวณภายในวัดชิโนรสารามวรวิหารด้วย ทางนี้สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมได้กำหนดให้ประชาชนปฏิบัติตามมาตรการลดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ต้องผ่านการคัดกรองด้วยการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย การล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์และต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา อีกทั้งกำหนดระยะห่าง Social Distancing ให้ปฏิบัติกันอย่างเคร่งครัดค่ะ อีกหนึ่งกิจกรรมจากกระทรวงกลาโหมนะคะ ได้มีการจัดโครงการจำหน่ายพืชผลทางการเกษตรและสินค้าราคาถูก ช่วยเหลือเกษตรกรและพี่น้องประชาชนในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า พลเอกประชาพัฒน์วัจนรัตน์เจ้ากรมพระธรรมนูญและพลอากาศเอกปรีชาประดับมุกผู้อำนวยการสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ เปิดโครงการช่วยเหลือเกษตรกรและกำลังพลที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ภายในงานมีร้านค้าเข้าร่วมโครงการจำนวน สิบห้า ร้านค้า จำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการดำรงชีพ ตลอดจนพืชผลทางการเกษตรต่างๆ อาทิส้มโอ มังคุด เมลอน และไข่ไก่ จากเกษตรกรจังหวัดนนทบุรีโดยเฉพาะมังคุดที่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมรับซื้อเพื่อช่วยเหลือเกษตรกร สาม จังหวัดภาคตะวันออก นำมาจำหน่ายช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรและประชาชนในช่วงวิกฤตตามนโยบายของกระทรวงกลาโหมและรัฐบาลโดยงานจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ พฤษภาคมนี้ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา บริเวณรอบอาคารสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศเมืองทองธานีค่ะ
ขอเชิญชวนผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่หายแล้ว กักตัวอยู่บ้านครบ สิบสี่ วัน อายุตั้งแต่ สิบเจ็ด ถึง หกสิบ ปี และมีน้ำหนักไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ กิโลกรัม ขอเชิญชวนมาร่วมกันบริจาคพลาสมา เพื่อนำไปต่อความหวังช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะคะ และอย่าลืมอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ ติดตามข้อมูลข่าวสารถูกต้องชัดเจน กดหมายเลขหนึ่ง ที วี ไฟว์ เอช ดี วัน ททบ ห้า นำคุณค่าสู่สังคมไทย
ส่วนกองทัพบกนะคะได้จัดโครงการทหารพันธุ์ดีนำผลผลิตจากค่ายทหารมาจำหน่ายภายในห้างสรรพสินค้าบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์พลโทสันติพงษ์ธรรมปิยะเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารบกร่วมกับดรณัฐกิจตั้งพูนสินธนาผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายการตลาดบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนจัดทำโครงการฐานพันธุ์ดีนำผลผลิตจากรั้วค่ายมาจำหน่ายในห้างเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ตามนโยบายของรัฐบาล สำหรับโครงการนี้นะคะเป็นความร่วมมือระหว่างกองทัพบกโดยกรมกิจการพลเรือนทหารบกร่วมกับบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนเปิดโอกาสให้ประชาชนสามารถเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ราคาย่อมเยาที่ได้มาตรฐานปลอดสารพิษผลิตตามโครงการฐานพันธุ์ดีประเภทพืชผักสวนครัวเช่นตะไคร้ต้นหอมมะนาวผักบุ้งผักกวางตุ้งรวมทั้งไข่ไก่ไข่เป็ดและเนื้อสัตว์หลากหลายสายพันธุ์ที่ทำการปลูกและเลี้ยงในรั้วค่ายทหารทั่วทุกภูมิภาคนำมาจำหน่ายภายในห้างเซ็นทรัลสาขาต่างๆตลอดเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ค่ะ ผู้บัญชาการหน่วยเฉพาะกิจยะลานะคะได้ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ศูนย์ ซี ซี ที วี ยะลาให้ปฏิบัติหน้าที่กันอย่างแข็งขันในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า พร้อมได้กำชับว่า ซี ซี ที วี ทุกตัวต้องใช้งานได้เน้นการป้องกันมากกว่าติดตามภายหลัง พลตรีอุทิศอนันตนานนท์ผู้บัญชาการหน่วยเฉพาะกิจยะลาและคณะได้เยี่ยมชมศูนย์บริบูรณาการกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลาติดตามการปฏิบัติและประสานการปฏิบัติของศูนย์บูรณาการกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี พร้อมให้นโยบายการปฏิบัติงานและมอบเครื่องบริโภคเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ที่ต้องปฏิบัติงานในห้วงการระบาดของโควิด สิบเก้า รวมถึงได้กำชับให้สถานภาพของกล้อง ซี ซี ที วี ทุกตัวของส่วนราชการต้องใช้งานได้ทุกจุดอย่างมีประสิทธิภาพเน้นการใช้งานเชิงรุกเพื่อป้องกันการเกิดเหตุแต่หากเกิดเหตุสามารถติดตามผู้กระทำผิดได้และขอให้ประชาชนช่วยกันเป็นหูเป็นตาแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารยานพาหนะต้องสงสัยหรือผิดปกติให้เจ้าหน้าที่ทราบได้ทุกช่องทางในช่วงเดือนรอมฎอนนี้ค่ะ ไปดูทีม Army Delivery นะคะยังคงออกให้บริการมอบอาหารข้าวสารและน้ำดื่มให้กับพี่น้องประชาชนกันถึงหน้าบ้านในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า นี้ค่ะ เราเริ่มกันที่ทีม Army Delivery โดยกรมฐานราบที่สองรักษาพระองค์นะคะนำอาหารและน้ำดื่มแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนผู้ยากไร้ในพื้นที่ชุมชนวัดโยธาตำบลดงพระรามอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีซึ่งได้รับผลกระทบในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า เป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายโดยดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องค่ะตั้งแต่เริ่มการแพร่ระบาดจนถึงปัจจุบันโดยประชาชนต่างขอบคุณกองทัพบกที่ให้ความช่วยเหลือไม่เคยทอดทิ้งกัน ขณะที่ Army Delivery กองบังคับการควบคุมที่สองหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานม้าที่สี่จัดกำลังพลออกให้บริการมอบข้าวสารถึงบ้านพร้อมสิ่งของที่จำเป็นในการดำรงชีพให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ณ บ้านสินชัยตำบลหนองบัวอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่แม้จะเป็นพื้นที่ห่างไกลทหารไทยก็ไปถึง ต่อกันที่ทีม Army Delivery หน่วยเฉพาะกิจกรมฐานพรานที่ สี่สิบเจ็ด ค่ะจัดชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนหญิงชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนกองร้อยฐานพรานที่ สี่เจ็ดหนึ่งสาม ร่วมกับผู้นำท้องถิ่นจัดทำอาหารข้าวกล่องสำเร็จรูปแจกจ่ายพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า และอยู่ในห้วงเดือนรอมฎอนในพื้นที่ตำบลปะแตอำเภอยะหาจังหวัดยะลารวมถึงได้ร่วมกับชุดทักษิณสัมพันธ์ที่ สามศูนย์สอง ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในห้วงเดือนรอมฎอนและแนะนำการปฏิบัติที่ถูกต้องให้กับพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนที่มาจับจ่ายซื้ออาหารเพื่อใช้ในการละศีลอดหรือเปิดปอซอพร้อมทั้งได้มอบหน้ากากอนามัยให้กับประชาชนที่มาจับจ่ายณตลาดนัดสามแยกปะแตอำเภอยะหาจังหวัดยะลาด้วย ปิดท้ายที่น้องๆพลฐานประจำการกองพันฐานราบที่สามกรมฐานราบที่สามนะคะพร้อมใจกันร่วมบริจาคโลหิตให้กับธนาคารโลหิตโรงพยาบาลนครพนมและนำสิ่งของอุปโภคบริโภคซึ่งได้มีกำลังพลและครอบครัวของหน่วยนำมาบริจาคโดยนำสิ่งของดังกล่าวมาใส่เติมตู้ปันสุขจำนวนสามจุดบริเวณอาคารอำนวยการโรงพยาบาลนครพนมและบริเวณชุมชนหน้าโรงพยาบาลรวมถึงตลาดสดนครพนมด้วยใจแห่งความเป็นผู้ให้ของนักรบผู้เสียสละค่ะ พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวกันต่อค่ะ
อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติได้อะไร ททบห้ามีคำตอบมาให้ค่ะ ในสถานการณ์ที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นี้ เราทุกคนก็มีส่วนร่วมได้ ด้วยการเว้นระยะห่างทางสังคม หรือ Social Distancing เพื่อสุขอนามัยที่ดี อย่างเช่นการอยู่บ้าน ทำให้เราลดโอกาสเสี่ยงในการพบปะผู้ที่มีเชื้อโควิด สิบเก้า หรือป้องกันการแพร่เชื้อสู่ผู้อื่น ในขณะที่เราอาจได้รับเชื้อมาโดยที่ยังไม่แสดงอาการอีกด้วย สร้างสำนึกรับผิดชอบต่อส่วนรวม และสานสัมพันธ์ความรักความอบอุ่นในครอบครัวไปพร้อมกัน อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ ลดโอกาสการรับและแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า ด้วยความห่วงใยจากททบ ห้า
กำหนดวันออกมาแล้วนะคะสำหรับการตรวจเลือกฐานกองเกินเข้ารับราชการฐานกองประจำการประจำปีนี้โดยกำหนดวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส่วนใครที่ตั้งใจจะสมัครเป็นทหารสามารถสมัครได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้ค่ะ เพจ Facebook ศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพบกได้เผยแพร่ข้อมูลการดำเนินกรรมวิธีตรวจเลือกฐานกองเกินเข้ารับราชการฐานกองประจำการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยกำหนดให้ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นการแก้ไขหมายเรียกแบบสดสามสิบห้า การยื่นขอผ่อนผันและการสละสิทธิผ่อนผันณหน่วยสัสดีเขตอำเภอที่เป็นภูมิลำเนาทหารระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคม ผู้ร้องขอสมัครใจเข้ารับราชการฐานกองประจำการ ดำเนินกรรมวิธีณหน่วยสัสดีเขตอำเภอที่เป็นภูมิลำเนาทหาร และทำการตรวจเลือก ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบห้า กรกฎาคม ณ สถานที่ทำการตรวจเลือกกลางของจังหวัดคณะตรวจเลือกโดยให้พิจารณาหน่วยทหารในพื้นที่เป็นลำดับแรก กรณีไม่มีหน่วยทหารในพื้นที่ให้พิจารณาใช้สถานที่ที่เหมาะสม กำหนดให้ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม เป็นการตรวจเลือกปกติ โดยใช้สถานที่ทำการตรวจเลือกของแต่ละเขตและอำเภอ ตามที่ผู้อำนวยการเขตหรือนายอำเภอกำหนดไว้ในหมายเรียกแบบสดสามสิบห้า และสุดท้ายคือกำหนดให้ผู้ที่ขอผ่อนผันทำการตรวจเลือก ได้เริ่มทำการตรวจเลือกต่อจากวันสุดท้ายของการตรวจเลือกปกติในแต่ละคณะตรวจเลือกโดยการดำเนินการดังกล่าวจะต้องไม่เกินวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ณ สถานที่ทำการตรวจเลือกกลาง เช่นเดียวกับผู้ร้องขอค่ะ ส่วนน้องเล็กของกองทัพบกนะคะที่สมัครใจอยู่ต่อเพิ่มโอกาสในชีวิตรับราชการ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ลาพักกลับบ้านกันนะคะ แต่ว่าหน่วยได้มีการจัดอาหารมื้อพิเศษ พร้อมจัดกิจกรรมกระชับความสัมพันธ์ เพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน ที่กองพันฐานราบที่สาม กรมฐานราบที่สาม ค่ายพระยอดเมืองขวางจังหวัดนครพนม พันโทอุทัยนินเนตร ผู้บังคับกองพันฐานราบที่สาม กรมฐานราบที่สาม จัดเลี้ยงอาหารมื้อพิเศษแทนคำขอบคุณน้องๆพลฐานกองประจำการ ที่ครบกำหนดปลดประจำการในวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมา แต่ตัดสินใจสมัครรับราชการต่อ แสดงถึงความเสียสละที่มีต่อกองทัพและประเทศชาติ ในยามที่บ้านเมืองกำลังประสบปัญหาการระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งน้องๆพลฐานเหล่านี้จะเป็นกำลังหลักในการช่วยเหลือประชาชน หน่วยจึงได้จัดเลี้ยงพิซซ่าค่ะให้กับน้องคนเล็กของกองทัพบก ซึ่งบรรยากาศนั้นเป็นไปด้วยความอบอุ่นสนุกสนาน ขณะเดียวกันนะคะพันโทสมภพใจบุญผู้บังคับกองพันฐานราบที่สองกรมทหารราบที่สิบสี่ได้พบปะชี้แจงฐานกองประจำการของหน่วยเกี่ยวกับการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และแนวโน้มในสถานการณ์ห่วงต่อไปต่อการใช้ชีวิตภายใต้พรกการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพร้อมทั้งได้จัดอาหารพิเศษให้กับฐานกองประจำการและได้ให้ดำเนินการโทรศัพท์ติดต่อกับครอบครัวเพื่อเป็นการทำความเข้าใจและผ่อนคลายจากการงดลาพักของทหารกองประจำการค่ะ และวันนี้เราจะปิดท้ายกันด้วยเพลงแทนคุณแผ่นดินนะคะเป็นเพลงที่ได้รับรางวัลจากการประกวดแต่งบทเพลงรักชาติโดยกองทัพบกเรียบเรียงคำร้องและทำนองโดยร้อยเอกสุรชัยถวิลไพรขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ
เกิดบนพื้นแผ่นดินไทยจะภาคไหนใช้ชีวิต อย่างร่มเย็น มาจากไหนจะสุขทุกข์ยากลำเค็ญไม่สำคัญว่าเป็นใคร ต้องยึดมั่นสำนึก ในความรักชาติศาสตร์กษัตริย์ของปวงไทยตอบแทนคุณด้วยการทำดีเข้าไว้อยู่ไหนก็เป็นคนดี แทนทุกสิ่งที่ฉันรัก มีค่านักจะปกป้องด้วยชีวิตบุญนำพาทรงรักษาปฐพีด้วยความดีร่วมใจกันคุณของชาติที่เรา ได้อาศัยอยู่กตัญญูสุขสราน แผ่นพื้นดินชาติไทยยังยืนยาวนานชั่วกับกาลประวัติศาสตร์ สิ่งที่ฉันรัก มีค่านักจะปกป้องด้วยชีวิตบุญนำพาทรงรักษาปฐพีด้วยความดี ร่วมใจกัน คุณของชาติที่เรา ได้อาศัยอยู่กตัญญู